สวัสดีครับ เบิ่งอำนาจเจริญมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งไฟแสงสีของ งานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง หรือว่างานพระใหญ่ ของชาวจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับ มื้อนี้เราพามาเบิ่งตอนเวลากลางคืนเนาะครับ จะมีไฟแสงสี หลากหลายงามครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาย่างชมเข้าไปข้างในกันเลยครับผม ครับก็มีแต่ไฟแสงสีครับพี่น้องหลายหลากหลายมากมายเนาะครับ เป็นที่สะดุดหูสะดุดตาเนาะครับพี่น้อง ชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ทุกคนต้องเคยมาเนาะครับ เพราะว่าเป็นงานเฉลิมฉลอง หรือว่างานนมัสการ อย่างยิ่งใหญ่ ประจำปีเนาะครับ ก็จะมีร้านขายของมากมายหลายอย่างเนาะครับพี่น้อง อันนี้เกาลัดก็มีครับพี่น้องขายดีดีครับ เกาลัดหรือว่าบักกอบ้านเรานั่นล่ะครับพี่น้อง คันแม่นบักกอบ้านเรา ขายดีคือเพิ่นก็สิไคอยู่ครับ อันนี้เป็นร้าน ลูกชิ้นร้านขนมเนาะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้องไฟแสงสีของในงาน สะดุดหูสะดุดตาเนาะครับพี่น้อง ครับร้านนี้ก็ร้านใหญ่เนาะครับพี่น้อง ขายของหลายอย่าง เราก็ย่างเข้าไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งของดีเมืองอำนาจเจริญเรามีหยังแหน่ ผู้ใดหิวข้าวก็ มีร้านขนมจีนเพิ่นว่าครับแม่นบ่ครับพี่น้อง ร้านขนมจีนก็มีให้กินเนาะครับ บ่หิวแน่นอนครับมาเมืองอำนาจเจริญ ร้าน เสื้อผ้าเนาะครับผู้ใดมี ลูกมีครอบครัวก็พากันมาย่างได้เด้อครับ กลางคืนก็จะมีของเล่นเด็กน้อยนะครับมาเอาไว้ล่อเด็กน้อยนะครับพี่น้อง เด็กน้อยเห็นนี่ย่างบ่อยาก ไปแหล้วครับพี่น้องอยากได้ เราก็ย่างเข้าไปกันเนาะครับ นี่ครับพี่น้องเริ่มจะใกล้เข้าสู่ บริเวณองค์พระมงคลมิ่งเมืองเนาะครับ เดินทางเข้าไปสู่ พระมงคลมิ่งเมืองใกล้จะถึงก็จะมองเห็นอยู่ไกลๆเนาะครับพี่น้องเนาะ พระมงคลมิ่งเมือง องค์ใหญ่สูงงามตระการตาเนาะครับ ครับพี่น้องเราก็จะพากันย่างเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ มีสินค้ามากมายให้เลือกสรร คนนี่ก็ มาเที่ยวงาน มานมัสการพระใหญ่ก็ เป็นเหตุผลหลักเนาะครับเนาะแต่ว่า ข้าวของเครื่องใช้อาหารเสื้อผ้านี่ก็หลายเพราะว่า เพิ่นรู้ว่าคนมานมัสการพระใหญ่ เป็นประจำทุกปี หลายๆเนาะครับเพิ่นก็เลย มาตั้งของรอขายเนาะครับ ทำให้บรรยากาศนี่ครึกครื้นคักครับพี่น้อง วัด พระมงคลมิ่งเมืองหรือว่าพระใหญ่ นะครับพี่น้องก็เป็นพระประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งตั้งอยู่บนเขาหลังด่านเนาะครับ แต่ก่อนนี่เพิ่นเอิ้นว่าเขาหลังด่าน จะเป็น ภูเขาหินด่านเนาะครับพี่น้อง เขาหินดานแต่ว่าบ่สูงมากเนาะครับ สมัยก่อนนี่ก็สูงอยู่เพราะว่าทางหรือว่าถนนเพิ่นยังบ่ทันดี แต่ว่าตอนนี้ถนนสี่เลนผ่านเนาะครับพี่น้องก็ทำให้การสัญจรสะดวกขึ้น ที่เป็นเนินที่เป็นภูเขาสูงๆเพิ่นก็ ตอนนี้ก็บ่สูงแล้วนะครับเพราะว่าถนนเพิ่นมาฮอดเพิ่นเฮ็ดระดับถนนให้พี่น้องเที่ยวสัญจรไปได้ง่ายเนาะครับ วัดพระมงคลมิ่งเมือง ก็คือวัด ที่สำคัญที่สุดของจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้อง ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับห่างจากตัวเมือง ไปบ่ไกลก็แทบสิเรียกได้ว่าอยู่ในเขต ชานเมืองเล็กใกล้ๆกับในเมืองเนาะครับพี่น้อง พี่น้อง อยากจะมาก็อยู่เส้นทาง ติดถนนชยางกูรนะครับถนนสี่เลน ระหว่าง จังหวัดอุบลเส้นจังหวัดอุบลไปจังหวัดมุกดาหารเนาะครับ อำนาจเจริญก็จะเป็นคล้ายๆ จุดทางผ่านเนาะครับก็วัดพระใหญ่ก็จะเป็นทางผ่านของ ถนนสายนี้ สามารถมากราบมาไหว้บูชาได้ครับ เรามองจากถนนไปสี่เลนหรือว่า จากที่เราขับรถไปนี่ครับเรามองเข้าไปภายในบริเวณวัดก็จะมองเห็นพระมงคลมิ่งเมืองตั้ง ใหญ่ได้เลยเนาะครับพี่น้องมองเห็นตั้งแต่ถนนเนาะครับ บ่จำเป็นต้อง เข้าไปก็มองเห็นแล้วนะครับ ถ้าพี่น้อง บ่มีเวลาเข้าไปเนาะครับก็ยกมือไหว้อยู่เทิงรถก็ได้ครับก็มองเห็นคือเก่า นี่ครับพี่น้องก็จะมีซุ้ม ขบวนแห่นะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ ตกแต่งไฟปานใดนะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มขบวนแห่บ่ได้ตกแต่งไฟ เฮาย่างเข้าไปครับพี่น้อง จะเป็นด้านหน้าบริเวณงาน ช่วงนี้ก็เป็นเพิ่งช่วงหัวค่ำเนาะครับพี่น้อง คนกำลังจะเดินทางมาก็ยังบ่ทันหลายเต็มที่ ถ้าคนมาเยอะเต็มที่นี่ก็ จะ เดินยากเนาะครับพี่น้อง แออัดมาก อันนี้ก็มีแม่ค้าเพิ่นขายลอตเตอรี่นำเนาะครับพี่น้อง อยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้า ให้โชคให้ลาภ แล้วก็ย่างไปเนาะครับพี่น้อง ด้านหน้าก็จะเป็น บริเวณลานเนาะครับลานด้านหน้าของพระมงคลมิ่งเมืองนี่ จะสามารถใช้ทำกิจกรรมได้หลายๆอย่างเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นการตักบาตรหรือว่าการบวงสรวงต่างๆเนาะครับเพิ่นก็จะใช้ลานบริเวณนี้แหละครับพี่น้องเป็นสถานที่ จัดกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะครับพี่น้อง บริเวณนี้ก็เปิด ให้เข้าชมได้ตลอดทุกวันเนาะครับบ่มีวันหยุดเด้อครับ ผู้ใดอยากมาสักการะนี่สามารถมาสักการะ ได้ทุกวัน แต่ว่า ช่วงเทศกาลนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองก็คือวันเพ็ญเดือน3นั่นเองเนาะครับพี่น้องก่อนจะถึงวันเพ็ญเดือน3เพิ่นจัดอยู่5มื้อ5คืนเนาะครับพี่น้อง ก็เข้ามาเบิ่งมาชมเลยครับ ถ้า งานพระธาตุพนมมื้อใดจำง่ายๆก็คืองาน นมัสการพระมงคลมิ่งเมืองคือกันครับ ซึ่งจะจัดตรงกันเนาะครับแต่ว่า งานนมัสการพระธาตุพนมนี่ จัด7วันเนาะครับงานพระมงคลเมืองจัด5วันครับ ก็ พี่น้องมองเห็นบ่ครับโอ้สวยสดงดงามครับ มันก็จะมี การทำพิธีบวงสรวงต่างๆ เรามองไปแต่ไกลก็ สวยสดงดงามเนาะครับพี่น้อง มีแม่ออกแม่ขาวเพิ่นมา รอสวดมนต์เนาะครับ ชาวจังหวัดอำนาจเจริญเป็น จังหวัดที่มีจิตใจใฝ่ธรรมเนาะครับโอบอ้อมอารี นะครับคนทำบุญมีหลายครับ นี่คือช่วงหัวค่ำเนาะครับพี่น้องประมาณ6 โมงกว่าๆเนาะครับยังบ่ถึงประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ที่เดินมา คนก็ยังบ่ทันหลายเนาะครับ ก็อาจจะยังกินข้าวกันอยู่เดี๋ยวก็จะทยอยมาทยอยมานะ หลายครับผมคนมานมัสการ ก็จะ เวียนกันออกเวียนกันเข้าอยู่นี่ล่ะครับ ผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าเพราะว่าคนมันหลายเนาะครับ มีแต่คนจิตใจบุญสุนทานเนาะครับ เราก็ได้มาไหว้พระแล้ว วันนี้เราก็จะพามาเดินชมบริเวณ งานอีกสักนิดนึงนะครับ ว่าเพิ่นมีของขาย นี่ก็เป็นส่วน ทางอีกฝั่งหนึ่งของงานเนาะครับ คือบ่ได้ ร้านค้าร้านขายบ่ได้มีทางเดียวนะครับ มีหลายทาง ให้พี่น้องได้เลือก หาเลือกใช้แถวด้านนี้จะเป็น อาหารเนาะครับ เป็นส่วนหลาย เมื่อกี้เราเดินมาจะเป็นเสื้อผ้าเป็นหลักเนาะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารเป็นหลัก เสื้อผ้าจะมีน้อยเนาะครับ ฝั่งนี้ อาหารการกินของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ได้มาออกร้านขายของให้พี่น้อง เพื่อ บ่ให้พี่น้องหิวนี่ล่ะครับ ก็เดินมาเบิ่งครับ มีหลายสิ่งหลายอย่าง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ มาหาเลือกชมเลือกชิมกันได้เด้อครับข้าวจี่ก็มีครับผม มีไฟ แสงสีเนาะครับ เรามองไปเนี่ยมันสว่างหูสว่างตาดีครับ อาหารนี่หลากหลายอีหลีครับ ของดี ในจังหวัดอำนาจเจริญที่อร่อยอร่อยก็คงสิมารวมตัวกันอยู่นี่หลายเนาะครับ อยากกินหยังก็สามารถเลือกกินได้ทุกอย่าง นะครับ มีร้านลูกชิ้นร้านปลาหมึก มีไก่ทอดนะครับ หลายอย่าง ครับ เราก็จะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งกันต่ออีกเนาะครับ บริเวณนี้จะเป็นอาหารเป็นหลัก ย่างผ่านร้านไส้กรอกมาเมื่อกี้นี่หอมหลายครับ อันนี้เป็น โอ้ ซูชิก็มีเนาะครับปลาหมึกก็มี คนอำนาจเราก็ เข้าแถวซื้อกันเนาะครับผู้ใดหิวอยู่ก็มีอยู่ ครับบรรยากาศสิเย็นๆจักหน่อยครับพี่น้องก็บ่ถือว่าหนาวเนาะครับมื้อนี้ที่เรามา อากาศเย็นๆจักหน่อยบ่หนาว บรรยากาศแบบนี้เหมาะเป็นตาย่างงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองเนาะครับ บริเวณด้านนี้เป็นด้านข้างเส้นถนนด้านข้างเนาะครับ ค่าเช่าอาจจะถูกแหน่เนาะครับก็เลย เพราะว่าบ่แม่นเส้นหลักค่าเช่าอาจจะถูกกว่าข้างใน คนก็เลยจะหลายบริเวณนี้อยู่นะครับ มีหลากหลายเนาะครับสินค้า เสื้อผ้าก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่า มีน้อยนะครับเป็นอันนี้หลาย อันนี้นะย่างเข้าไปเริ่มย่างเข้าไปข้างในบ่ครับ มีตุ๊กตาให้ระบายสีวาดภาพเนาะครับสำหรับ ผู้ใดอยากทดลองการวาด การระบาย มีลูกมีหลานก็พามาได้ครับ ย่างเข้าไปเบิ่งอันนี้ มีกระต่ายพร้อมครับ กระต่ายมีแต่ตัวงามๆครับ ขายก็ขายเนาะครับเพิ่นว่า บัดนี้ เพิ่นฝานแครอทไว้นำเนาะครับแก้วละ20บาทเพิ่นว่าแก้วแครอท3แก้ว50บาท เอาไว้ป้อนกระต่ายเพิ่นเนาะครับ ผู้ใดอยากป้อนกระต่ายแต่ว่าบ่อยากเอาไปเลี้ยงเนาะครับก็ มา ซื้อแครอทนำเพิ่นเพิ่นฝานไว้ให้ ผมแนมเบิ่งทีแรกผมว่าแม่นหยังว่าแม่นบักหุ่งเนาะครับ อันนี้ก็เป็น มะขามหวาน ปลาหมึกย่างเนาะครับเป็นตาออนซอนออนซอนครับปลาหมึกย่างก็ดี พู้นน่ะครับพี่น้องสวดโจโก้ครับ บักพร้าว วุ้นบักพร้าวบักพร้าวน้ำบักพร้าวเนาะครับ มาซิมกันได้เลย คนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับเพราะว่าก็จะเริ่มประมาณ ทุ่มกว่าๆเนาะครับยังบ่ทันถึง2ทุ่มครับครับพี่น้อง เริ่มทยอยกันเข้ามากินข้าวแลงอิ่มกันแล้วก็พาลูกพาหลานมา ย่างเที่ยวงานเนาะครับ ครับย่างมาจนจะถึงบริเวณทางออกเนาะครับ ใกล้บริเวณทางออกแล้วบริเวณทางออกยังมีของขายหลายเด้อครับ เอา ขายไปไว้ให้พี่น้องกินอยู่เรือนเพิ่นว่าครับ ย่างเข้ามามีร้านหยังนี่ครับเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันบ่ครับ นี่ร้านโดนัทเนาะครับร้านโดนัท เป็นของฝากกลับบ้านเพราะว่าทางออกแล้วเด้ครับอันนี้ เรา มาเลือกซื้อโดนัทไปฝากลูกฝากหลานฝากญาติพี่น้องอยู่บ้านได้เนาะครับ มันแปลกๆเด้อครับโดนัทนี่ เพราะว่ามันบ่มีขายนำบ้านเราปานใดเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านวาซาบิครับ วาซาบิก็เลือกซื้อเลือกหาใส่ห่อกลับบ้านไปกินบ้านได้ครับ เพิ่นเฮ็ดหลายครับ เป็นตาแซ่บหลาย ชิ้นละ10 บาทบ่ครับเพิ่นว่า ชิ้นละ10 บาท แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บคักครับ ลากันไปก่อนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ